สารคดี ผักปลอดพิษ ชีวิตปลอดภัย
ผักปลอดพิษชีวิตปลอดภัย
กระเทียมเป็นของคู่ครัวที่คนไทยเราคุ้นเคยกันดี แต่น้อยคนนักที่จะรู้ว่าในกระเทียมนั้นมีสารอาหารสำคัญมากมายที่ล้วนแล้วแต่มีสรรพคุณทางยาอย่างน่าอัศจรรย์ โดยเฉพาะโรคที่เกี่ยวกับหัวใจ การรับประทานกระเทียมจะช่วยป้องกันอาการหัวใจล้มเหลว ช่วยควบคุมความดันโลหิตให้อยู่ในระดับปกติ บำรุงประสาท กระตุ้นจิตใจให้สดใส ไม่เป็นโรคเหน็บชา กล้ามเนื้อแข็งแรง กระตุ้นให้ร่างกายเกิดความอยากอาหาร เยียวยาอาการไอ รักษาโรคพยาธิ ขับปัสสาวะ ช่วยบำรุงระบบทางเดินหายใจ บรรเทาอาการเกี่ยวกับโรคลำไส้ บำรุงเลือด ป้องกันโรคตับ โรคเส้นโลหิตตีบตัน โรคข้ออักเสบ ต้านทานโรคภูมิแพ้ ช่วยลดคอเลสเตอรอล ถ้าคุณรับประทานกระเทียมอย่างสม่ำเสมอแล้ว โรคภัยต่างๆ จะไม่มากล้ำกลายแน่นอน และถึงแม้กระเทียมจะมีคุณสมบัติทางยาดีเพียงใด แต่พฤติกรรมในการรับประทานอาหารของเราก็ยังจำเป็นต้องบริโภคพืชผักอื่นๆด้วย ฉะนั้นเพื่อความปลอดภัยเราจึงต้องดูแลพืชผักที่เราจะบริโภคเข้าไปให้ปราศจากสารพิษด้วยนะคะ กินผักปลอดสารพิษชีวิตปลอดภัย
ติดตามเรื่องน่ารู้จากสารคดีตามโครงการประชาสัมพันธ์ รณรงค์สร้างความเข้าใจพืชเกษตรปลอดภัยได้ใหม่ในตอนหน้า